5 minutes podcast brought to you by ฟืนฟูร่างกายด้วยการนอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพลูนิโอที่นอนยางพาราภาษาวัตกรรม NASA รองรับทุกสรีระ feel the float เบาสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วงพิเศษสำหรับผู้ฟัง Mission to the moon เพียงแจ้งโค้ดส่วนลดลูเนโอ5ทางเพจ Facebook ลดเพิ่มอีกทันที1 5 0่บาทสำหรับรุ่นลูเนโอ Gen 3 Pro ตั้งแต่วันนี้ถึง31สิงหาคม2566นี้เท่านั้น สวัสดีครับ5 minutes นะครับคุณอยู่กับโรเบิร์ตฮารุสาหครับวันนี้มีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับในการช่วยคุณประหยัดเวลาระหว่างสัปดาห์ได้นะฮะเป็นเรื่องท,ทั่วไปที่เราต้องทำอยู่แล้วนี่แหละแต่ว่ามีทริคนิดหน่อยที่จะช่วยให้เราสามารถประหยัดเวลาได้มองบทความนี้มาจากคุณซีเนมกูโนดที่ชื่อว่า if you never have enough time use t h i s s h o r t c u t นะฮะ publish ใน better humans นะฮะอันนี้นเ,นเรื่องเลกี่ยวกับเสื้อผ้าฮะมันเป็นคอนเซปต์ที่เขาเรียกว่า แคปซูลวอร์ดโรบนะฮะเขาจะเลือกเสื้อผ้าแต่เฉพาะที่หนึ่งมันฟิตคุณเพอร์เฟคตลี่คือแบบคือใส่แล้วพอดีอะนะฮะแปลว่าอะไรที่มันเล็กไปตั้งแต่สมัยมัธยมมาอะไรแบบนี้ที่เรากลาว่าเฮ้ยวันหนึ่งฉันจะผอมมาใส่ได้อะไรเงี้ยตัดใจเหอะนะฮะผมมีอางเกงยีนที่แบบทุกวันนี้ยัดไม่เข้าแล้วอะไรเงี้ยนะฮะสองคือใส่ได้หลายๆโอกาสนะครับสามคือมันเข้ากันได้นะฮะอ่าอันนี้มันต้องเป็นการคิดคอลเลกชันว่าคุณจะออกแบบตู้เสื้อผ้าของคุณ อย่างไรนะครับเริ่มต้นอย่างนี้ฮะเริ่มต้นโดยการไปดูว,ว่าตอนนี้คุณมีอะไรบ้างนะครับแล้วเลือกของที่คุณใส่แล้วมันพอดีแล้วคุณใส่แล้วมันมั่นใจอ่านะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับมาดูว่าสีแพทเทิร์นสไตล์แบบไหนที่มันเป็นของที่คุณชอบนะฮะแล้วเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณแล้วอันเนี้ยมันจะเป็นพื้นฐานเลยของการสร้างไอแคปซูลวอร์โรวเนี่ยนะฮะเมื่อซื้อเสื้อผ้าใหม่ ให้โฟกัสว่ามันจะไปเข้ากับพวกของเก่าเนี่ยได้ยังไง mix and match มช์ยังไงได้บ้างและที่สำคัญที่สุดเลยนะครับอะไรก็ตามที่ไม่เข้าขายอันเนี้ยที่คุณมีอยู่ตอนเนี้ยนะฮะไปบริจาคซะหรือเอาไปให้ใครก็ได้นะฮะทำให้ตู้เสื้อผ้าของคุณเนี่ยมันซิมพลฟามากที่สุดมันจะช่วยไม่ใช่แค่เรื่องว่าคุณจะประหยัดเวลามากขึ้นนะมันเขาบอกว่าตู้เสื้อผ้าเนี่ยเป็นตัวกินพลังงานชีวิตมากอันนึง มันจะช่วยให้คุณเพิ่ม mental energy ได้นะฮะผมเองเนี่ยตอนนี้ผมมาถึงจุดที่รู้สึกว่าเฮ้ย mm hmm. ไม่มีสูตรเยอะเกินไปเดี๋ยผมจะเริ่มทำการบริจาคแบบชุดใหญ่แล้วเหมือนกันนะครับอันที่สองคือเรื่องอาหารนะครับอาหารเขาบอกว่า prep and repeat อ่านะครับก็คือการวางแผนเรื่องอาหารเนี่ยช่วยหลายอย่างนะครับช่วยให้หนึ่งคุณประหยัดเวลาและเงินด้วยนะครับสองคุณจะกินแบบมีสติมากขึ้นและถ้าเกิดคุณวางแผนคุณจะกินแบบมี สุขภาพดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็คุณจะสามารถจัดการกับฟู้ดเวทซึ่งเป็นปัญหาใหญ่มากนะฮะอาหารประมาณเกือบเกือบสาเปซนที่เราผลิตออกมาทุกปีเนี่ยถูกทิ้งไปอย่างน่าเสียดายมากซึ่งเป็นเรื่องอะไรที่แบบแย่กับสิ่งแวดลอ้ลอมกับกระเป๋าตังค์คุณด้วยเนี่ยนะฮะในช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยให้คุณลองคิดมิวแ plan เลยคืออาทิตย์หน้าจะกินอะไรบ้างนะฮะหลายคนไม่เคยทําเลยนะเออใช่ไหมคุณจะแพลนเนอร์นี่แหละนะครับแล้วก็ทามิวแ plan เลยนะครับ แน่นอนอาจจะมีอา,อาจจะไม่ได้เป๊ะทุกมื้อแต่ว่าทําคร่าวๆว่าคุณจะคุณจะกินอะไรบ้างวันไหนจะกินที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยนะฮะคนส่วนใหญ่รู้อยู่แล้วแหะว่าวันนี้จะกินข้าวบ้านนี้กินข้างนอกอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มื้อที่คุณจะทําเองและกินที่บ้านเนี่ยนะฮะก็ทําเป็นลักษณะเป็นแบตช์รึกออกไหมก็คือว่าจะกินอะไรซื้อของได้ซื้อเป็นแบตช์มานะฮะ ทำช้อปปิ้งลิสในการซื้อของพวกนี้ขึ้นมานะครับล้วก็เขาบอกว่าถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยอะไรก็ตามที่เป็นพวกแบชคุกที่ต้องใช้เวลาทํานานๆเนี่ยทำมานาทิตย์เช่นพวกสตูอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งมันกินได้หลายมือมากนะฮะแล้วคุณก็เตรียมหรือว่าจะเตรียมหั่นผงหั่นผักไว้สําหรับคุกวันอื่นด้วยก็ได้นะฮะเมื่อคุณมาถึงมันจะได้ง่ายๆนึกออกไหม่มาถึงปุ๊บก,กระทงกระเทียมปอกหมดแล้วอะไรเงี้ยได้ทําง่ายๆขึ้นนะครับผมคิดว่านอกจากคุณจะคํานวณแล้วว่าคุณจะกินอะไรบ้างเนี่ยคุณก็จะเห แทนที่จะแบบไประหว่างเรา,เราคือมันเหมือนกับการทำไทม์บ็อกซิ่งเ่ยแต่ว่านี้เป็นของเรื่องของอาหารนี่นะฮะไม่งั้นในระหว่างทางคุณก็จะตบบาดแตกได้อันนี้ลดอาการตบบาดแตกได้เยอะมากนะครับแล้วก็ทําให้มือของคุณเนี่ยมันมีในสุขภาพดีขึ้นด้วยที่สําคัญกว่านั้นก็คือว่ามันจะช่วยให้คุณอนะ่ะไม่ต้องมาวอรี่เรื่องนี้มันจะแบบเอาพาร์ทใหญ่ๆของสิ่งที่คุณต้องคิดวันสามมื้อเนี่ยออกไปจากหัวคุณเลยด้วยนะฮะแล้วก็ประหยัดกว่า อ่าคือถ้าคำนวณดีเนี่ยมันจะเป๊ะเลยแล้วมันจะประหยัดกว่านะฮะอีกการหนึ่งฮะคือเรื่องของโฟล s สเต e ซึ่งเป็นเวลาที่ทำให้เรามีสมาธิได้ดีทำงานได้ดีพวกเนี้ยวันไหนที่คุณสมาธิดีเนี่ยบางทีคุณทำงานเท่ากับ3วันเลยนะผมเป็นอย่างนั้นไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่านะฮะ,นะฮะวิธีการทำโฟล์สเตปขึ้นหนึ่งนะครับเอาเรื่องพวก n o t i f i c a t i ันออกเราพูดบ่อยละแต่อีกอันที่สำคัญมากคือพื้นที่ทำงานของคุณต้องสะอาดเรียบร้อยด้วยอันนี้ช่วยทำให้คุณโฟล์สเตปได้มากขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมจัดลำดับความสำคัญไม่งั้นเนี่ยคุณจะงงไปหมดว่าคุณจะคุณจะทำอะไรก่อนอะไรหลังนะครับแล้วก็โฟล์เเทของคุณก็จะหายไปอย่างน่าเสียดายถ้าคุณไม่จัดลำดับความสำคัญเนาะสุดท้ายนะฮะงานที่เป็นเกยากให้แบ่งออกเป็นงานชิ้นเล็กๆแล้วทำทีละสเต็ปคุณจะได้ไม่สูญเสียพลังไม่สูญเสียมทิ i v a t เวชั่นมันเองขอบคุณที่ติดตาม5 minutes นะครับสวัสดีครับ5 minutes podcast presented by เื้นฟูร่างกายด้วยการนอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพลูนนโอที่นอนยางพาราผสานวัตกรรมนาซารองรับทุกสรีระ f e e l ดอร f f l o ด์ float, เบาสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วงพิเศษสำหรับผู้ฟังม s s i o ่น o ุด e Moon เพียงแจ้งโค้ดส่วนลดลูเนโอ5ทางเพจ a c e b o o k ลดเพิ่มอีกทันที1,500บาทสำหรับรุ่นลู n นโอเจนทรีโปตั้งแต่วันนี้ถึง31สิงหาคม2อ6 6ีเท่านั้น